ดูเดือด เบิ่งนะบักนาวเลมอนเฮา สมแขวน้ำมาแบกเด้อพี่น้อง อย่าสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า อย่าสิลืมเสื้อเผาไปย่องผู้อื่นดีพี่น้องเอ้ยสละแล้วสละแล้วสวัสดีครับพี่น้องมองไปสู่คู่สู่คนครับผม ได้ของแซ่บแล้วพี่น้องมื้อนี้โอ้ยมามาแซ่บๆนำบ่แม็กพุ่นน่ะ ตำ ผ้าขี้ริ้วพี่น้องเอ้ยกระเพาะงัวครับผมตำกระเพาะงัว ใส่ปลาร้านัวๆเลยครับผม ดูเดือดดูเดือดเลยเผ็ดๆเลยครับผมมีฮอดหมูกรอบโอ้ย ไอ้ อิหยังก็ <laughs> แคบหมูแคบหมูพี่น้องไม่เป็นหมูกรอบ มามามาแซ่บๆมาแม็กหลงลืมๆเลยล่ะโอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง น้ำลายแตกแล้วครับผม โอ้ยนะ นัวไปแล้ว ต้มไปเปื่อยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เบิ่งเลย เป็นคือผ้าขนหนูอะพี่น้องมันเป็นสีขาวมันฟอกมาแล้วเนาะครับอันนี้ เด็ดเลย จัดจ้านเลยพี่น้อง อืม ดูเดือด เบิ่งพุ่นน่ะบักนาวเลมอนเฮา สมแขวนำมาแบกเด้อพี่น้อง ดูเดือดดูเดือดพี่น้อง แซ่บอีหลี เบิ่งพุ่นน่ะ หอมบักนาวสด อืม มาจั่งซี้เลยครับ บางคนว่าไปซอยจุเนาะ บ่าวแม็กตำเลย หอมบักนาวสด อืม เหนื่อยข้างพี่น้อง สุดยอดเลยผักนี่ สดๆจากสวนเลยพี่น้อง เอาในมันออกก่อน โอ้ อืม ส้มดีฮะพี่น้องโอ้ส่งเลย อืม แคบหมูก็กรอบกรอบ ฟังเสียงกรอบผักโลด หมดแล้ว ดูเดือดพี่น้อง อืม สุดยอดสุดยอด โอ้ย เผ็ดส้ม มาเบิดเลยครบรสพี่น้อง โอ้ย เดือดขนาดบุญนะ ตอนนี้ อืม ครับ โอ้ ยอดพี่น้อง เด็ดอีหลีเมนูเนี่ย โอ้ ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะ อืม เอา ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยครับผมทางด้านเพจ Facebook แล้วก็ YouTube บ่าวแม็กพากินครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พบกันใหม่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ บ่าวแม็กสวัสดีครับ